พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นผลการแบบที่สำคัญนะครับในการปราบปราม ด้านยาเสพติดของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่ง28พิทักษ์นครลำดวนนะครับ ซึ่งตามนโยบายของทางรัฐบาลซึ่งปัจจุบันพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ก็ได้กำหนดให้เรื่องยาเสพติดเป็นนโยบายที่สำคัญ นะครับ เป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งท่านผบ.ตร.พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับได้มอบหมายและกำชับในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจภูธรภาค 3ทั้งนี้ทั้งนั้น โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3พลตำรวจโท ถากูล นทีศรีนะครับ ผลการปฏิบัติของชุด238นครพิทักษ์นครลำดวนนั้นสามารถจับผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 4,499 ราย นะครับผู้ต้องหาทั้งสิ้น 4,658 คนนะครับยาบ้าของกลางกว่า 3,800,000 เม็ดนะครับยึดทรัพย์นักค้ายาเสพติดเป็นมูลค่ามากกว่า 53 ล้านบาทนะครับดำเนินการตามมาตรการสมคบ 29 รายฟอกเงิน 3 รายจับกุมคดีตาม คดียาเสพติดร้ายแรงอีก 47 ราย ส่วนรายละเอียดสำหรับเคสนี้นะครับผมอยากจะให้ทางฝ่ายสืบสวนของตำรวจภูธร
นะครับขออนุญาตครับจากการสรุปก็คือเราสามารถจับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับจนนำไปสู่การจับกลุ่ม ผู้ค้าผู้เสพรายย่อยนะครับจากการตรวจสอบเราพบ นายป๊อปนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่อยู่ในกลุ่มผู้เสพ แต่บุคคลผู้นี้ไม่ได้เสพแต่มีพฤติการที่ลุกลี้ลุกลนผิดปกตินะครับแสดงการหวาดกลัวเจ้าที่มากกว่าปกติเลยนะครับ ขยายผลเข้าสู่สมาชิกจนมาสามารถจับกุมเบื้องต้นนางสาวจันทการออนได้ยาบ้าครอบครอง9 เม็ดนะครับแล้วก็จากการร่วมกับนายป๊อปร่วมกันเอายามาส่งนะครับจากนั้นก็ขยายผลไปที่บ้าน ก็อย่างทันได้อีก9 มัดครับผมรวมเป็นทั้งสิ้น45 มัด
นะครับก่อนอื่นต้องเรียนว่าในเรื่องยาเสพติดเนี่ย ผมมีคำพูดผู้ใหญ่เขาพูดไว้คำหนึ่งนะครับว่า มันเป็นประตูสู่นรก เรื่องอื่นพอยอมกันได้ แต่เรื่องนี้เรายอมไม่ได้ ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของทางรัฐบาลแล้วก็เป็น agenda 1 ใน 10 agenda ของจังหวัดศรีสะเกษการศึกษานะครับในหน่วยชุมชนต่างๆและตอนนี้เรามียุทธการกวาดบ้านตัวเอง ก็เริ่มตรวจในส่วนของข้าราชการเจ้าที่ของรัฐก่อนนะครับในอีกมาตรการหนึ่งก็คือเรื่องของการบำบัดเราจะคืนขอบคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการเช่นนี้ผมเรียนเลยนะครับว่า
สีแดงกับสีน้ำเงินที่เป็นโซนพื้นที่ ที่ แล้วอันนี้ก็จะมีสีเขียวขั้นใช่ไหมตามสูตรนะ
ใช่ครับถูกครับถูกครับตามถูกครับ
ซองหนึ่งก็เม็ดหนึ่งป่ะ
ถูกครับ
โทษ
ถูกครับ
ไม่ต้องนับนะครับก็อักษรข้างหน้า1 เม็ดนะตามสูตรขั้นโอ้ที่2 เม็ด
ครับ สองที่สองแถวครับ
2ใช่ไหม
ครับ
ก็ โทษนะครับเดี๋ยวหล่นไป เดี๋ยวนี้เนี่ยนะผมไปโครงการชุมชนที่ยั่งยืนที่ท่านรองผู้ว่าได้พูดเนี่ยก็เป็นมาตรการสรุปแล้วตอนนี้ ยังไงแล้วแต่เนี่ยคือถ้าเราลดดีมานได้คือผู้เสพจะเป็นคำตอบสุดท้ายก็คือแก้ปัญหาที่ชุมชนตามที่ท่านรองผู้ว่าท่านได้พูดซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญควบคู่กับการปราบปราม นะครับ อันนี้ก็ แบ่งเป็นอันนี้ซองนี่สามอันเนี่ยสามแพ็คนะ 6,000 6,000คือก้อน2 4 6แล้วก็ 6,000ใช่ไหมครับ นะครับ เพราะมันไม่ซ่อมหรือเปล่ามันเลย
คือคันนี้ไว้ซื้อรับส่งยาอย่าง
ชื่อใครอ่ะ
เวลา
แล้วคันนี้อ่ะ วีออส อันนี้มันสูรุ่นไหนเนี่ย นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันต่อไปก็เจ้าที่เรา แค่นี้ไม่มีอาวุธนะ เพราะว่าเป็นพวกเป็นเขาเรียกอะไรนักบิน หมอผมไปตรวจก็ได้รับความร่วมมือ เรื่องชุมชนยั่งยืนเนี่ยทางสาธารณสุขรพสต เห็นว่าที่นี่โอนไปกว่าครึ่งแล้วเหรอครับรพสตจะไปอยู่อบจใช่ไหมที่หมอ ครับ ก็ขอบคุณชุดปฏิบัติ เดี๋ยวขออนุญาตมอบรางวัลหน่อยหัวหน้าชุดแหมมา ท่านรองเชิญข้างๆมาเป็นกำลังใจให้ลูกน้องผมหน่อย เล็กๆน้อยๆตั้งใจมา ครับเชิญครับ ก็เป็นตัวแทน ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้การนะ ขอบคุณครับน้องโอเค ได้